สวัสดีค่ะ ทำสีรอบแรกของเราจะเป็นกันเซียนรองพื้นนะคะ รอบสองถึงจะเป็นทินเนอร์ยูริเทนนะคะ อันนี้เป็นการเซียนรองพื้นก่อนนะคะ เพื่อให้การ ขัดรอบสองง่ายขึ้นนะคะ เรียบเนียนแล้วก็จะเงา นี่คือรอบแรกนะคะ แต่เราต้องขัด ทำสีทั้งหมดสามรอบนะคะ หรืออาจจะถึงสี่ถ้ายังไม่เงา แต่รอบแรกจะเป็นการเสี้ยนรองพื้นนะคะ โอเคค่ะ สนใจทักมาจองคิวสอบถามได้นะคะ